สวัสดีครับเกษตรCOVIDครับผมวันนี้ก็ มีอะไรมานำเสนออีกแล้วนะครับผม สิ่งที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือเขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับก็คือต้นไม้กินผลชนิดหนึ่งนะครับมีรสเปรี้ยว หวานหวานเปรี้ยวๆนะครับถ้าเป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นพันธุ์ไทยก็จะออกเปรี้ยวนะครับแต่อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นก็จะออกหวานซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ ผลก็จะใหญ่กว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นพันธุ์ไทยนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกผลนะครับแต่ว่าผมให้ดูต้นนะครับแล้วก็ให้ดู ตอนที่ผมเอาไปชำนะครับทำยากมากนะครับเอาไปชำกิ่งแล้วก็ตอนนี้ก็มีกิ่งชำที่ติดแล้วอยู่ประมาณ 4-5 กิ่งนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูต้นกันก่อนเลยนะครับ ครับผมนี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโห่ สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ลักษณะของใบก็จะมีหนาม อยู่ตาม ตรงใบที่ออกนะครับนี่ ถ้ามันจะมีกิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีหนามออกมาก่อนนะครับนี่แล้วมันก็แตกกิ่งออกมานะครับ ใบก็จะคล้ายๆกับมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นพันธุ์ไทยนะครับ แล้วก็มีดอกแล้วนี่ดอกสีขาวหอมนะครับมีกลิ่นหอมด้วย ครับก็มีดอก นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ตอนนี้มันมีดอกมาแล้วผมก็พยายามลุ้นอยู่ว่ามันจะติดไหม ถ้ามันติดมันก็โอเคมากเลยนะครับผมก็ผมมีการตัดบางส่วนนะครับตัดบางส่วนของต้น เพื่อที่จะเอาไปทำกิ่งชำนะครับก็ ตอนแรกๆก็โอ้โหทำยากมากนะครับทำมา 3-4 รอบแล้วครับ ก็สรุปว่าติดแล้วตอนนี้ติดแล้วรู้วิธีแล้วนะครับก็ได้มา 4-5 กิ่งจากนะฮะจาก 30-40 กิ่ง ซึ่ง มันก็ แม่ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ไปดูว่ากิ่งที่ชำติดแล้วอะหน้าตามันเป็นยังไงครับผม นี่ครับเอามาอยู่ด้วยกันใกล้ๆเลยนี่คือกิ่งชำที่ชำติดแล้วนะครับ ก็ จะมีตัวอย่าง น่าจะเป็นอันนี้นี่เห็นไหมฮะก็จะมีรากขาวๆ วิ่งแซมเข้ามาอยู่ นะฮะมีรากขาวๆเนี่ยฮะติดแล้วแล้วก็มียอดอ่อน ติดอยู่นะครับ ปัญหาของการชำมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยฮะอันนี้แก้วมันใหญ่มีรากนิดนึงเห็นนิดเดียวนะครับแก้วมันใหญ่มันก็เลยติดยากปัญหาของการชำมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยครับเวลาเราตัดออกมาแล้วเนี่ยฮะมันจะมีแผลที่กิ่งนะครับพอมันมีแผลปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เกิดก็คือว่า มันจะขึ้นราครับ ใช่ครับมันขึ้นราพอมันขึ้นราปุ๊บเนี่ยแล้ว มันก็ทำลายนะฮะทำลายกิ่งแล้วก็โอกาสที่มันจะ แตกรากแตกอะไรพวกนี้ยากมากนะครับ ก็ต้องหาวิธีการควบคุมเชื้อรานะครับให้ดีไม่งั้นเราจะไม่ได้กิ่งเลยนะครับกว่าผมจะได้มา5กิ่งเนี่ยครับ ผมเสียไป เกือบ 30-40 กิ่งนะครับ นะฮะทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งหลายรอบเลยนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากลองปลูกลองเอามาปลูกได้นะครับ ตอนนี้ก็มีงานสวนเกษตรอยู่นะครับที่ศรีราชาก็ลองไปหามาปลูกดูนะครับเพราะว่า ผมว่ารสชาติมันอร่อยอะครับ มันจะหวานเลยนะครับ มันไม่เหมือนกับมะม่วงหาวมะนาวโหที่เป็นของไทยนะครับก็ยังไงฝาก ช่องเกษตรCOVIDด้วยนะครับถ้ามีอะไรมานำเสนออีกก็ จะพยายาม นำมานำเสนอนะครับแล้วถ้าใครอยากรู้วิธีการ เพาะชำนะครับใครอยากรู้วิธีการปักชำให้มันได้ผลนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ลุงทองดีเมลอนฟาร์มนะครับผมหรือว่าแชทเข้ามาในส่วนของเกษตรCOVID ช่อง YouTube ก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับผมแต่ถ้าใครเป็นแล้วก็ ทำได้ดีนะครับก็แนะนำผมนะอีกส่วนหนึ่งก็แนะนำผมดีกว่านะครับถ้าใครที่มีความสามารถในตรงนี้แล้วนะครับก็จะขอบคุณไว้ล่วงหน้านะตอนนี้เลยนะครับก็สำหรับช่องเกษตรCOVIDก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับสวัสดีครับ